กราบขอบพระคุณนะแม่จ๋าเด็กๆว้าวุ่นเลยข้าวโพดนะคะ เนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวอยากถ่ายรูป
พวกพี่โบนุไปนะมาเลยพวกเลย มาถ่ายรูปเลย มันตีกันมานี่
จำปานะคะ ไปถ่ายรูป
นี่นะไปจับมาโก้ยนะกลายไปเลย จะได้มาเป็นการเตะเลย
ดูกินกันอร่อยเลย
ไอ้ที่เอาโจ้มาอะไรไปเลย
กินกันอร่อยเลยนะคะ เด็กๆนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เกรซนะคะป้อนเด็กๆนะคะโอ้โหนี่นะคะ มีเบญญา มีอลิน มียาแสงเดือน มีแสนดี
เพราะว่า
มีบุญเหลือ มีจำปานะคะ
เพื่อ ต้องขึ้นเมสูงนะครับ
นี่นะคะ
มาเรียก
เด็กๆกินกันอร่อยอร่อยเลยนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ใจบุญนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋าทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อนุไอ้
ก็ได้
อนุไอ้ว่าหุ่นโบ้จริง
โอ้ใครไปซื้ออะไรเมื่อกี้เอาตังค์ ถุงละ100จ้ะ แตงโมก็ถุงละ100ป้อนได้เลยจ้ะ
ก็ระยะทาง
จ้า ดูนะคะ ป้อนเด็กๆได้นะคะ นี่น้องช้างนะคะ ป้อนได้ทุกเชือกจ้า
เอาผมรู้อะไรนะ
คิดถึงปู่เลย จ้า นั่นแหละให้เชือกนี้ก็ได้จ้ะ ให้เด็กๆทางนั้นอิ่มแล้ว กินตั้งแต่เช้า
นี่เขาได้เลย
<laughs> นี่นะคะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาป้อนป้อนลูกป้อนเลยเหลือสวัสดีครับสวัสดีครับเหลือสวัสดีครับก่อนลูกแล้ว ช้างเด็กๆถ่ายรูปได้นะคะนี่
นี่คือทางงาน
เห็นไหมเรามีนักท่องเที่ยวมาป้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะทำแบบให้มันดีกว่านี้เนาะ ทำเหล็กแบบกั้นช้าง แล้วอันนี้ความปลอดภัย
นี่ลองไปที่
แล้วไปเกียร์สูงไปดีกันไหนยกยาว
นู่นจำปา
ทีนี้เราไปเกียร์สูงลง
หมา
อีเดี๋ยว ยูทูบไปอะไร
ตากันเลยนะ
ไปแล้วเดี๋ยวดู
ลองไปดู
ขโมยแล้วมันขโมย
เดี๋ยวลูกอยากกินก็เทเอาเลยอยากกินเอาเลยลูกอยากกินข้าวโพดเหรอลูก
โอ้โหไม่ได้พ่อแม่ฮะเกี่ยงหรอ
หาเจียงจุดาเลยซ้ำเลยสวยมาก
โอ้ยจะไปพ่อแม่ฮะเนี่ย
เอาเนาะ โอ้โหรถจอดเต็มเลยนะคะ มาเด้อมาป้อนได้นะคะ
ว่าไว้ช่วยเที่ยว
น้องแต่รถจอดอยู่ คุณแม่เรนูมาแล้วจ้ะคุณแม่เบญญามาแล้วนะคะอลีนนะคะยา แม่จ๋านะคะมาแล้วจ้ะ มีนักท่องเที่ยว กล้วยก็ยังไม่สุก
วันนั้นพระยอดลงกีฬาก่อน ต้องตางานที่นอนเลย
โอ้ยรถเจลุย
อย่าดิ
ต้นเกลียดมาจากเลยเนาะ ขึ้นนั่งไหมขึ้นนั่งบนนี้ถ่ายรูปไหม
หยิบเลยย่า นี่เห็นไหม
ขึ้นนั่งกับพี่ไหม
ตาสำนึกได้อะไรมากิน
เอออยากกินข้าวโพดให้เขาให้หยิบเอาเองเลยหนูหยิบเลยเขาให้
เงาเนี่ยก็
หยิบไปเลยลูก10 ทิศมาใหม่นะคะมาเบญญาจากคุณแม่ควานเอามาไม่ได้ มาเบญญาจ้ะ เบญญาหิวหยิบเอาเลยลูกหยิบเอา
หยิบมาลูก
มาให้
เบญญาหิว <laughs>
คนอะไร
ขี่ช้างไหมลูกขี่ช้างไหมครับ
ขึ้นไหมยามาสนุก
ขึ้นไหม <laughs> หนูน้องอยากหนูน้องค่อยขึ้นนะ
ขึ้นไหมขึ้นมาขึ้นกับน้องหนึ่ง
พี่ช้าง
อยากโตอยากขึ้นบินมาวัดใช่ไหม
โอ้ยนะบอส นี่ขึ้นกับพี่แพทนะ
มาขึ้นไหมขึ้นเลย
ขึ้นไหมขึ้นกับพี่เขามีกี่เชือกหน้าร้านตอนนี้นะคะคุณแม่แตงโม1 2 3 4 5เชือกจ้ะ คุณแม่จ๋ามี5เชือกจ้ะคุณแม่
ขึ้นกับ มาสอบเนี่ยบุญใจอยากกินเลยครับ
หกตัว
บุญเหลือขึ้นได้ไหมนั่น
หกเชือกจำปา
ใช่ไหม ขึ้นได้ขึ้นนี่ขึ้นกับน้องเนอะ
บอกกับไปก่อน
ขึ้นไหมลูกไม่มีที่ขึ้นแล้ว มันไม่มีที่ขึ้น
ตัวจำปาดู
เดี๋ยววันหน้านะคะจะทำที่ขึ้น
เอาเลยเอาเลย
เมื่อก่อนมันมีที่ขึ้นอยู่ปอถวายวัดไปแล้ว6ใช่ไหม1 2 3 4โอ้ย6เชือกคุณแม่ขอโทษ เบญญากินอะไรลูกเขาจะเอาข้าวโพด
เขาจะเอาข้าวโพด
เขาจะหยิบข้าวโพด
กินหมด
บุญเหลือปูดหน่อยลูกบุญเหลือปูดปูดสวัสดีครับบุญเหลือ
ยา
หนูอยากกินข้าวโพดจ้านะคะ รถยาก็ยังไม่มานะคะคุณแม่ไปส่งออเดอร์ข้างนอกอยู่
ทาด้วยทาด้วยสิ
นี่กันบื้อ
ค่าสวยๆหน่อยลูกแล้วค่าสวยๆหน่อยแล้ว
ทาสวยสวย
สวยๆหน่อยคนเก่งสวยๆลูกสวยๆ
สวัสดีแล้วสวยสวัสดีครับแล้วสวย
ทาหน่อย
สวัสดี
เออไม่ได้ฟัง
ย่าสวยแล้ว
ทุกขอทุกขอสวย
สวัสดี
ข้าวโพด2กล้วย2คุณแม่เรนูค่ะกราบขอบพระคุณนะแม่จ๋า
เดี๋ยวเลย
อ่ะบาย
เทเลยเทเลย วันหน้าป้อนออนไลน์ได้นะคะมีช่อง
โอ้ยนี่ครับ
<laughs> อาหารช้างราคาส่งเกิดอยากจะทำบุญออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะมีคุณแม่เขาก็สั่งเราก็เทป้อนนี้นะคะ
นี่กับโพส
ชอบข้าวโพดเนี่ย
ข้าวโพดก็ปอกเองด้วยนะคะ ไหนอลินปอกเป็นไหมลูกหนูปอกเป็นไหมอลิน
อาลินเหยียบเลย
กินด้วยกัน
อ่ะปวด
ไอ้พวกฮัดเจี๊ยบเลยกันเนี่ย มาเลย พวกฮัดเจี๊ยบเลยกันเนี่ย
เมื่อกี้เราเองบึนไหม
ตัดตามยังจะยุบตรงเตะ
ใส่เงินค่ากล้วยครับ
นอนในลงปืนบนไป
จ้า
เขาเรียนกันในเวลาตึกอยู่หุ่น
รับ
ไอ้พวกไอ้นี่นะ
สแกนได้เอาบัญชีนะ
พวก
กสิกรพอดีไม่ได้เอาตัวสแกนออกมา
นี่นะ
มันอยู่อีกร้านหนึ่ง
พวกนอก
เดี๋ยววันหลังจะเอามาตั้งไว้นี่
รถโค้งกับเฟรี่ มันต้อง
นี่นะคะเด็กๆกันกินกันอร่อยเลยนะคะขอบพระคุณคุณแม่เรนูคุณแม่เกรซนะคะอเมตาป้อนหน้าร้านนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะแม่จ๋า กราบขอบพระคุณค่ะ
ไม่เราจะนั่งบนนะเนี่ย เมื่อกี้ว่า
333จ้ะ
อ๋อเองครับเอาในที่หนึ่ง
ไว้ได้สำหรับแสงนี้
เออก็ไงก็แก
333
223
รีบดิ
223
เรียนดูฝรั่งเหรอ
2052
ข้ามก็มันที่ถึงบ้าเลยเนาะ
ชาลิดาจ้ะ
ไอ้จี้ไปพูดเนี่ยข้ามกว่าเนี่ย ไอ้พวกงูนี่ เราดี เพราะในจีตรงนี้มันไปเยี่ยม
เลขที่บัญชีไม่ถูกต้อง 333
ไอ้แม่กูครับ
แล้วก็223
ยาจน
223
2052
ไงก็จะในเองมาทางไง
อ๋อ จ้ะ
ไอ้ไงไปในอย่างนี้แหละเรื่อง
เอาละค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
ไป
ยังหลาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไม่ขี่ช้างลูกว่าไม่มีที่ขึ้นนะคะไม่มีแยงไม่มีที่ขึ้น
นั่งไหม
ขอบคุณค่ะ
อยากต้องรอบ้าคน
ไหนยายเปิงกินอะไร ส้มตำ
เจ้าส้มตำนั้นคอยมันก็ต้องคอย
เราอยากซอย
อะไร มันคืออะไร
ไอ้ตัวบ้าน
นมอะไรอย่างงี้
มาจากภาคเหนือเลย
เออ
อยากซอย
มันเอาจะเดินแล้วป่ะเนี่ยควานกินข้าวยัง เอากาแฟร้อนก็มี กาแฟร้อนก็มีนะ เออนมข้นนะตาสมนึกไปซื้อนมข้นเออใส่นมใส่ขนมปังให้ลูกกินวันนั้น เออขนมปังราดนมนั่นซื้อขนมปังฟาร์มเฮามา
ที่เราตัวพอเราพี่น้อง
แค่เจาะไว้เจาะอัน เดี๋ยว
เปิดตู้ก่อน
เป็ดเจ้านู่นนู่น เจาะบาปล่อง
เนี่ยอยากเที่ยวเนี่ยเนี่ยอยากเที่ยว
น้องใหม่น้องยายน้องใหม่ก็มาหากันเรา
มาทำไม
เดี๋ยวไปดูกัน
วันนี้เขาถึงมาหาทำไม
เออไงนี่จะบอยวะ
วันนี้แกก็มาหา
อ๋อช้างนะ
เออ
อยู่ไหน
มาเน่า
บ้านน้องไม้น้องไม้น้องไม้
ช้างหรือคน
ช้างเที่ยว
เออทำไมไม่พามานี่
ยังไม่มา
พามานี่เลย
เขาอยู่กับกันเราอยู่
น้องใหม่นี่คือแม่ของกันเรา
แม่คุณ
เขาพามา
เขาไปยุ
เขามีความหมายดีแต่เขาจะมา
เดี๋ยวเขาก็มาแหละ
พามานี่เลย
เขาพามา
พามานี่เลย คุณแม่จ๋าสองเชือกนะคะ น้องอะไรนะคะ คุณแม่น้องเบญญา น้องอลีนน้องคุณยาแสงเดือน แสนดี มุนเหลือจำปานะคะ คุณแม่
พวกเราสู้กันแล้ว ไม่
ฝากเอ็นดูเด็กๆได้นะคะหนึ่งถุงคุณแม่แอร์รับอะไรดีจ้าแม่
ตอนนี้มาให้ขึ้นก่อนนะคุณ
คุณแม่แอร์รับอะไรดีจ้าคุณแม่ กราบขอบพระคุณนะคะ
รับงานทุกสมุนอะไรสมุนอะไรเออไว้ไม่มีมา
แม่ปออ่านเม้นแม่แตงโมเดี๋ยวขอโทษขอโทษเมื่อกี้ปอไปเอาขนมให้พวกเขาอยู่ ตัวจิ๋วสองเชือก ฝากป้อนแตงโมหรือข้าวโพดเชือกละหนึ่งถุงแล้วฝากคะแนนพ่อควานคนละ100เอาไว้ซื้อหน่อยเย้ ขอบพระคุณคุณแม่แตงโมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ จะป้อนแตงโมหรือข้าวโพดก็ได้เชือกละหนึ่งถุง ฝากคะแนนพ่อควานท่านละ100คะแนน เอาไว้ซื้อกินนะคะคุณแม่แตงโมเอาจะเอาแตงโมย่ายังเหลือค่ะคุณแม่ ย่ายังมีอยู่พอดีทาโร่ยังไปส่งข้างนอกอยู่ ย่ายังเหลือ400กว่ามัด จะเอาข้าวโพดหรือจะเอาแตงโมก็ได้ เชือกละถุง คะแนนเชือกละ100
ค่ะ
เอาแตงโมเนาะแตงโม6ถุงก็600คะแนนก็600ค่ะคุณแม่ 1,200ค่ะคุณแม่แตงโม กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ขอบพระคุณมากๆคุณแม่แอร์คุณแม่แอร์ถุงหนึ่งก็เอาแตงโมไปเลย
อันนี้แตงโม
คุณแม่แอร์แล้วก็นะคะคุณแม่แตงโม
เอาบุญเหลือเอาบุญเหลือมาปักไป
อ๋อคุณแม่แอร์คุณแม่บับบี้สวัสดีค่ะ เอาแตงโมแค่6มันข้าวโพดหนึ่ง ข้าวโพดหนึ่งแตงโม6ข้าวโพดหนึ่งคุณตาคนละ100 1 2 3 4 5 6ย่าเป็นยา12มัด ตัวน้อยๆนั่นอาลินจ้ะให้แกหน่อยอันนั้น500ไหม ทั้งหมด6เชือกก็6คน นี่นะคะตัวที่2เชือกละ300เอานะ เลือกเอานะคะแม่พีชลงบชนะคะจ้านะคะคุณแม่พีชอันนี้ของกราบขอบพระคุณคุณแม่แตงโมนะคะเมตตาควันควานนะคะเชือกละ100แล้วก็เมตตาป้อนนะคะผลไม้ช้างนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณคุณแม่แอนะคะเมตตาแล้วก็คุณแม่พีชคุณแม่เรนูนะคะกราบขอบพระคุณนะคะป้อนหน้าร้านนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคแล้วก็ย่า12มัดหน้าร้านนะคะ แม่ค้า จ้าคุณแม่เดี๋ยวบอทักหา เรามีแอปเขียวกันไหมคะคุณแม่ เรามีแอปเขียวกันไหมแม่ เดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้จ้ะเดี๋ยวพอปิดไลฟ์ทักหาคุณแม่เรามีแอปเขียวกันหรือยังเนาะ น่าจะมีแหละคุณแม่เคยสั่งเรื่อยๆอยู่ ขอบพระคุณค่ะคุณแม่จ๋า อ้าวเหรอ <laughs> จิ๋วเอาอะไร3ถุงเมื่อกี้แม่คนของคุณแม่นะคะคุณแม่พีท ตัวจิ๋ว2เชือกอะเอาอะไร3ถุง
เมื่อกี้เหรอ
เอาใหม่6ถุง6ถุง
ใจเอา
อันนั้นต่างหากอันนั้นของคุณแม่แตงโมอันนี้ของคุณแม่พีท ไอเติร์นแต่พัดถุง
เดินจะปัดตุ้ง
คุณแม่ให้2เชือกตัวจิ๋วอะ ฝากย่าให้เบญญา โอเคจ้ะเบญญา12มัด406นะคะ
โอ้ยหนูบอยเป็ดจีเจียงไปตรงจ่าไหม
เอาอะไรมั่ง
พวกนัก
6ถุงของคุณแม่พีท
เอาอะไรช่วยก็ได้
กล้วยกับแตงเหรอกล้วยมันยังไม่ค่อยสุกไง
กล้วยกี่ถุง
กล้วยมันไม่ค่อยสุกเอาได้ไหมล่ะ
เอาได้ไหมเอา
เอาแตงโมก็ได้แตงโม6ถุงเลยป้าแตงโม6
ลูกยายบุญเหลือบุญเหลือในเรื่องไปตุ้งกี้ของ
ย่าให้เบญญานะคะเบญญา12มัด คุณแม่เรนูนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ว่าอันจางเลยเนี่ยอาเจียงอันตอนเรื่องคุยคุยไอ้ตะปู
จิ๋วมาจากไหนไม่เคยเห็นน้องกำพร้าแม่ด้วยนะคะ คุณแม่พีทน้องน่าสงสาร น้องน่าสงสารมากเลยนะคุณแม่น้องกำพร้าแม่น้องแม่น้องเสียท้องอืดเมื่อปีที่แล้วเอ้ย2 ปีที่แล้ว
คุย
เอ๊ะแม่ของอลินเสียนานหรือยังฮึ
เสียได้เกือบ2 ปี 2
เกือบ 2 ปีเนาะ อาย่า6 มัด 100จ้าคุณแม่ น้องกำพร้าแม่เมื่อตอน2 ขวบ
นี่ก็กำพร้าแม่เหมือนกันเป็นยา
เกือบ2 ขวบ เบญญาก็กำพร้าแม่พร้อมกันคือมันตอนนั้นอ่ะช้างล้มพร้อมกัน4 เชือก แม่ของเบญญา แม่ของอลินและใครอีก
แล้วก็ไอ้อะไรทัศลามรกต
อันนั้นเป็นแม่ของใครไม่มีใช่ไหม แม่ของเบญญา
ครบถุง
จ้าอันนี้นะคะ ผลไม้อยู่นะตรงนี้นะคะ คุณแม่ เดี๋ยวให้ป้อนไปเรื่อยๆนะคะ
โตแล้ว โต
ย่ายังมีอยู่นะคะ คุณแม่รถย่ายังไปส่งออเดอร์รอ
ไปดู ลุงเต้นเต้น
แต่บางทีก่อนเรื่องมอเนาะ
ลูกนี่ไป
เซ็นเปลอให้ เนาะ
ผมไม่นอนนี่ไม่นอน
แม่พ่วงลูกมาสองจิ๋วเลยละค่ะ อันนี้เป็นย่าเขาค่ะคุณแม่ แม่เขาเสียทั้งสอง เสียพร้อมกันด้วย
ไอ้เจี๊ยบไป
อันนี้คือย่าของเขา ย่าแสงเดือน
ไม่นอนนี่ได้
ใช่เสียดายทั้งสี่เชือก เสียพร้อมกันเลย
ไม่ไอ้เจี๊ยบมือหมอน
แน่แน่นะ
อันนี้คือย่านะคะ ย่าของเด็กๆนะคะ อันนี้คือย่าแสงเดือนที่เป็นแม่
นอนนี่ก็ใส่
เลี้ยงให้อาลินอาลินก็ดูดนมย่านี่แหละ
สมัยนี้
นมแห้งๆ
ฝาให้ไม่กินเอาไปเหยียบกินเอง
ท้องอืด เขาไปกินหญ้าหวาน ก็ตอนนั้นไปแบบควานไม่รู้มั้ง
นี่มินใส่
คนฟ้า
ไปเอาหญ้าหวานที่ให้ควายกินอ่ะ กินแล้วก็ล้มพร้อมกันสี่เชือกเลย ช่วยได้ช่วยได้ ตอนนั้นท้องอืดกี่เชือกฮะมน
เก้า
ท้องอืด9 เชือก ช่วยได้ช่วยได้5เสียพร้อมกัน4ทำไมถึงให้ ออกไปดูข่าวซาร่ามาอ๋อ ใช่ใช่ซาร่าเขาเสียแล้ว แต่พอดูอยู่เมื่อกี้
ยาที่นี่ยาหวานกินไม่ได้เลย
อ๋อให้แค่พ่ออ๋อให้แม่อ๋อ คุณแม่
เอาปากโค้งแล้วยาสนับโลก
บาเปอร์เซ็นต์ฮะ
อ๋อใช่ค่ะคุณแม่อ้าวเหรอตามข่าวซาร่าไม่ทันเสียแล้วย่ามียาเหลือตั้ง400ย่าเหลือ300เท่าไหร่เนี่ย406ลบด้วย12ย่าเหลือ394ย่าเหลือ394
ยาแล้วคุณฟังครับ
แต่ทาโร่ยังไปส่งออเดอร์อยู่ไงแม่ไปส่งออเดอร์
กำลังทำพลัง
พอดีปอปอยังไม่ได้ออกไปส่งให้ทาโร่ไปส่งแทน
นี่